ทุกท่านคะ มาฟังเรื่องเล่าจากครูมัดซีกันต่อนะคะเป็นเรื่องราวชีวิตของครูมัดซีเองนะคะซึ่ง เหตุผลที่อยากจะเล่าแล้วเก็บไว้ตรงนี้ก็เพราะว่า ครูมัดซีใช้ชีวิตคนเดียวอยู่มานานนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะเกษียณอายุราชการมาแล้วก็ยังคงต้องอยู่คนเดียวณบ้านหลังนี้ซึ่งย้ายมาจากภาคใต้มาอยู่ภาคเหนือ นะคะ เป้าหมายก็คือการที่มาย้ายมาอยู่ที่นี่ก็คือต้องการที่จะมาอยู่ใกล้ๆกับ ลูกๆนะคะ ซึ่งก็คิดว่าจังหวัดที่ลูกอยู่ นะคะกับเรานี่ห่างกันไม่เยอะถ้าอยู่ภาคใต้นี่เราจะห่างกันเป็นพันกิโลแต่ที่นี่ก็แค่แค่ร้อยร้อยกว่ากิโลแล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกิโลซึ่งคุณมัสซีก็คิดว่ามันเป็นเรื่องสะดวกของการที่จะไปมาหาสู่กันแต่ว่า คุณมัสซีก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเหมือนเดิมนะคะก็คือเล่ามาถึงเรื่องราวในตอนที่เรียนในชั้นประถมนะคะที่โรงเรียนวัดหนองดีซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านนะคะในช่วงนั้นตอนโรงเรียนนั้นก็จะมีชั้นป หนึ่ง ถึงป สี่ นะคะในช่วงที่ป หนึ่ง ถึงป สี่ เราก็เนื่องจากว่าเราเกิดในครอบครัวที่ ฐานะยากจนนะคะยากจนมากๆมีลูกแปดคนนะคะ นะคะแล้วก็ พอเราเรียนหนังสือเราก็ใช้ชีวิต พูดง่ายๆว่าตามยถากรรมแต่คุณมัสซีไม่เคยได้คิดตำหนิคุณพ่อคุณแม่เลยนะก็คือยังภูมิใจด้วยซ้ำที่ว่าการที่เราเกิดมาในฐานะที่ยากจนน่ะในครอบครัวที่มันยากจนทำให้เรารู้จัก ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะหาวิธีการเอาตัวรอดในการใช้ชีวิตสังคมเมื่อเราโตขึ้นได้นะคะตอนนั้นนะคะพอ คุณมัสซีก็ไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนหนังสือเก่งนะพอจบป สี่ แต่ว่าในใจในความรู้สึกตั้งแต่บอกแล้วว่าตั้งแต่ตอนที่หนึ่งที่เล่าให้ฟังก็คือพอเห็นคุณครูปั๊บ เราก็นึกว่าอนาคตเราต้องเป็นคุณครูให้ได้นะคะการมีการที่เป็นคุณครูเนี่ยเราก็มีเงินเดือนใช่ไหมอ่านะคะ ทีนี้ คำว่าเงินเดือนนี่มันยิ่งใหญ่มากมายเลยในความรู้สึกของเรานะในยุคนั้นก็เลยพยายามตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็เป็นเด็กไม่ได้เรียนดีนะแต่ว่าตั้งใจเรียนมากๆแล้วก็พอจบป สี่ นะคะที่โรงเรียนวัดหนองดีเราก็ได้คะแนนมายุคนั้นนะคะเขาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะทุกคนครูมัสซีได้ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจบป สี่ ก็เลย แต่ไม่ได้ที่หนึ่งของโรงเรียนหรอกนะคนที่ได้มากกว่าเราก็มีนะคะ พอจบป สี่ ปั๊บ เราก็ต้องหาวิธีการที่จะไปเรียนต่อ ชั้นป ห้า แต่เนื่องจากว่า โรงเรียนโรงเรียนวัดหนองดีมีแค่ป สี่ ใช่ไหมทีนี้เราก็จะมีโรงเรียนซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก แต่ว่าก็คือเราก็ไม่สามารถไปเข้าโรงเรียนนั้นได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ ในยุคนั้นอาจจะมีเหตุผลหลาย ๆ อย่างด้วยกัน เราก็จำไม่ได้หรอก มันนานมากแล้วนะคะ ทีนี้ สุดท้ายด้วยความที่ เอ่อ เอ่อ บางทีครอบครัวเขาก็ไม่อยากให้เราเรียนด้วยแหละ เออ ไม่ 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 ไม่เรียนก็ไม่ต้องเรียนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเราไม่ยอม พอเราไม่ยอมก็ เอ่อ จนกระทั่งพ่อแม่จะต้องส่งเราไปเรียนอีกอำเภอหนึ่ง แต่ว่าการที่ส่งเราไปเรียนในชั้น ป ห้า ที่อำเภอนั้นนะคะ ห่างจากอำเภอนาบอนนะคะ ก็เป็นอำเภอทุ่งใหญ่ การไปก็คือเราต้องไปอาศัยอยู่กับบ้านญาตินะคะ บ้านญาติผู้ชายนะคะ ท่านหนึ่ง ทีนี้ อ่า การเดินทางจากบ้าน บ้าน บ้าน บ้านเราที่อยู่อำเภอนาบอนไปอำเภอทุ่งใหญ่ เราต้องเดินลัดเลาะทุ่งนาไปนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือ เอ่อ ตามคันนาเราเดินตามคันนาไปนะคะ แล้วก็ในเบื้องต้นนะคะ พ่อก็จะพาเราให้รู้จักเส้นทางว่าเราเดินจาก อ่า ทุ่งนี้ผ่านไปแล้วก็ไปผ่านทุ่งโน้นทุ่งโน้นแล้วก็ไปสู่บ้านของน้านะคะ เราก็ เอ่อ ในช่วงต้นนะคะ พ่อก็จะนำทางเราไป พอพ่อไปส่งเราถึงทางที่จะ เฮ้ย เราจำทางได้แล้วล่ะ พ่อก็จะกลับ อ่า ก็เพราะว่าตรงนี้ได้แล้วนะใช่ไหม เออ จำได้แล้วใช่ไหม เออ โอเค เราจำได้เราก็เดินต่อไปนะคะ เราไปเรียนอยู่ที่นั่นนะคะ ในขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นก็คือ อ่า เนื่องจากว่าคุณ คุณ คุณน้าผู้ชายเขาก็มีลูกของเขาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีลูกคนเล็กก็เป็นรุ่นราวคราวเดียวกับเรา แล้วก็อยู่โรงเรียนเดียวกับเราด้วยนะคะ ที่ไปเรียนที่นั่น อ่า ชื่อว่าโรงเรียนองค์การสวนยางสองกรุงหยันนะคะ อ่า เราไปเรียนที่นั่นก็ ก็เวลาไปโรงเรียนเราก็ต้องเดินนะคะ อ่า แต่ว่าลูก ลูกของคุณน้านะคะ ลูกของคุณน้า คือ คือคุณน้ามี มีอาชีพขายของที่บ้านนะคะ ขายของ อ่า พวกของชำอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเรียกว่าของชำนะ เราก็ เราก็ต้องไปอาศัยอยู่กับเขา แต่ว่าคือเขาก็มีฐานะโอเคนะคะ แล้วก็ลูกเขาก็ เอ่อ เป็นผู้ชาย แล้วก็เวลาไปโรงเรียนก็ปั่นจักรยานไปนะคะ เราก็เดิน แต่ว่าในการเดินของเราก็มีเด็กในหมู่บ้านนั้นนะคะ มีหลายคนมากเลย ก็เดินกันไปเป็นกลุ่มนะคะ ก็ทุกวันก็จะใช้เวลาไปตั้งแต่เช้ามืดค่ะ เอ่อ พอหมายความว่าต้องตื่นรีบตื่นมาหุงข้าวนะคะ หุงข้าว หุงข้าวด้วยไม้ฟืนนะคะทุกคน เออ แล้วก็ห่อข้าวนะคะ ลูกน้าก็ห่อ ก็เราก็ต้องหุงข้าวห่อให้ลูกน้าด้วยนะคะ แล้วเราก็ไปโรงเรียนนะคะ ก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นนะคะ ใช้เวลาแบบนั้นอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณน้าคนนี้เขาก็ไปมี ไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย <laughs> เออแต่ว่าระยะทางอ่าเขาก็ย้ายบ้านแต่ว่าบ้านที่ไปเขาไปมีบ้านใหม่เนี่ยเขาก็จะอยู่ใกล้โรงเรียนกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นเขาเอาเราไปอยู่ด้วยค่ะอ่าเดี๋ยวมาฟังกันต่อว่าไปอยู่ที่นั่นนะคะอ่า อ่าเด็กหญิงมัดซีตัวน้อยๆต้องทำอะไรบ้างนะคะ <laughs>